มาช้อปปิ้งที่ทาเก็ตกันค่ะทุกคนชุบ ทุกคนจ๋ากบมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่ากบไปทาเก็ตกบได้อะไรมาบ้าง จริงๆอ่ะตั้งใจอยากไปดูหมอน <laughs> หมอนมันก็ไม่มีหรอกทุกคนหมอนที่มันมีหมอนแต่มันไม่มีหมอนที่กบอยากได้อย่างนี้ดีกว่า นี่ กบได้นี่มาน่ารักมาก มัน cute มากเลยทุกคนดูสิ คือกบมีบัวอยู่อันนึงนะมันแบบมันเป็นสีเขียวนะทุกคนสามีบอกที่เรามันมีรู กบก็เลยเอามานะเวลารดต้นไม้มันก็อันสีเขียวเวลามันมันรดมันมีรูแค่รูเดียวใช่ไหมคะเวลาน้ำออกมามันทำให้แบบเขาเรียกอะไรต้นอ่อนต้นอ่อนผลต้นอ่อนผักของกบมันมันมันล้มนะคะทุกคนมันน่ารักมากดูดีแล้วก็อะไรอีกอันนี้ของคุณอำนาจกล้อง เอาไป ได้เสื้อมาใส่นอนตัวหนึ่งกบได้ เสื้อบาร์มานะ ซื้อของเด็กนะคะทุกคน แต่ว่าไซส์ L เนาะ มันก็ใหญ่อยู่ กว้างอยู่นี่คิดดูเนี้ยแปดเหรียญสองตัวแพงกว่าเสื้อสีขาวนี่อีกกบยังคุยกับสามีว่าที่แรกดูสิเสื้อสีขาวเนี่ยทำไมเขาใส่ไอ้ตัวที่มันแบบกันขโมยอ่ะแค่สามเหรียญนะใส่เครื่องกันขโมยแต่แปดเหรียญไม่ใส่เครื่องกันขโมยนะทุกคน กบว่ามันเออใส่สบายมันยืดไงทุกคนมันเป็นผ้ายืดกบคิดว่ามันใส่สบายดีก็เลยซื้อมา สองตัวนะคะแปดเหรียญ แต่ไปซื้อของ แบบโซนเด็กไม่ได้เยอะหรอกค่ะได้นิดเดียว แต่ ไปเจออีกแล้วทุกคนแน่เสียใจอ่ะทุกคนจ๋ารู้สึกแบบนี่ทุกคนลิปสติกที่มาแรงในตอนนี้นะทุกคนสีแรกคุณอำนาจเอาลิปสติกมาให้หนูหน่อยอยู่ในช่องนั้นน่ะ เห็นไหม
ไหนไหน
อยู่ในห้องน้ำอ่ะที่รัก อยู่ในช่อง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 เมคอัพของหนูอยู่ซ้ายมือ สุดอันนี้ทุกคนกบซื้อมาจาก ไม่รู้ว่าชัดไหมอ่ะกบซื้อมาจากอ่า ทาเก็ตน่ะเท่าไหร่เก้าเหรียญ thank you ค่ะ แต่ซื้อดูดิที่หนูกบรีวิวไปคลิปก่อนนะ สิบกว่าเหรียญเนาะโห ตัวเลขจริงๆเลยอันนี้ได้มาสองแท่งแล้วนะเนี่ยอันนี้ซื้อใหม่ สีหนึ่งสองห้านะอยากได้สีหนึ่งสองศูนย์นะคะแต่ไม่มีนะทุกคน ได้ตะไบเล็บมาหนึ่ง <laughs> ได้ liner นะคะมาอันหนึ่ง ไม่แพงด้วยนะ Wet n Wild Wet n Wild เนี่ยเป็น แบรนด์ที่ราคาไม่แพงเลยนะไม่แพงเลยทุกคน ได้สีทาเล็บมาหนึ่งอันกบเป็นคนชอบทาเล็บถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะนี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นสอเขียนคิ้วนะคิ้วมีอยู่แค่สองอันมีดินสอเขียนคิ้วสี่แท่งแล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนของมีอยู่แค่นี้เองมีแกะมีไม่กี่อย่างทุกคนดูราคา วันนี้จ่ายไปห้าสิบกว่าเหรียญนะเนี่ยดูดิแค่นี้เดียวเองอ่ะทุกคน อยากจะเชื่อเลยห้าสิบสองเหรียญคุณอำนาจก็ยุส่งไปหมดแหละเอาเลยที่รักเอานี่ไหมเอานั่นไหม เออสามีใครเป็นเหมือนสามีกบบ้าง โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอเลยนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายนะ